สวัสดีครับเพื่อนๆนะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ผมก็มาอยู่ที่ตรงนี้อยู่กลางเมืองของ Kanazawa นะครับ นี่หิมะตกทั่วเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมได้สมัครกิจกรรมหนึ่งไป เป็นกิจกรรมคล้ายๆว่า Culture Exchange Experience สักอย่างเนี่ยครับ ก็เขาจะพาเราไปชมวัฒนธรรมของ Kanazawa วิธีชงชาอะไรพวกเนี้ย ค่าสมัครที่จ่ายไปประมาณ หนึ่งพัน เยนนะครับ ยังไม่จ่ายทียังไม่จ่ายทีเดี๋ยวต้องไปจ่ายที่หน้าหน้างานนะครับนี่ผมก็มารอก่อนนะครับ คือเขาจะนัดที่ City Hall ครับ ซึ่ง City Hall ก็คือทางนู้นน่ะโน่นโน่นโน่น City Hall นะครับ เราจะเดินไปที่ City Hall กันนะครับ ไปไปดูกันว่ากิจกรรมวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า มันจะน่าตื่นเต้นหรือเปล่า <laughs> ชงชานะ ชงชาตื่นเต้นตรงไหนวะ <laughs> ไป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 นะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ ผมก็ได้มาอยู่หน้า City Hall แล้วข้างหลังผมเนี่ยครับเป็น City Hall นะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องรอเวลาเขานัดหมายประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นประมาณเวลาประมาณเที่ยงห้าสิบนาที เดี๋ยวเรารออีกสี่สิบนาทีเราค่อยมาตรงนี้กันนะครับ เดี๋ยวคิดว่าจะไปหาอะไรกินก่อน เพราะแถวนี้จะมีร้านข้าวแกงกะหรี่นะครับ แบบเด็ดมากเองเดี๋ยวพาไปดู พาไปกินด้วยอ่าไปครับแถวนี้นะครับก็คือเขาเรียกว่าย่านโครินโบะนะครับโครินโบะนี่จะเป็นย่านที่เจริญแล้วก็คล้ายๆเป็นแหล่งรวมความเจริญครับ พวกตึกห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ ก็จะมาอยู่แถวๆย่านโครินโบะนี้นะครับ เดี๋ยววันหลังก็จะพาไปเดินดูครับว่ามันมีอะไรบ้างย่านโครินโบะนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปกิจกรรมนี้ก่อนเนาะวันนี้เราก็มาถึงหน้าหน้าร้านแล้วนะครับ นี่เราไปดูกัน มาอยู่ในร้านแล้วนะครับเนี่ยคือเขาก็จะทำกันสดๆตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เอามาเสิร์ฟให้เราที่โต๊ะเดี๋ยวลองดูกันว่ามันน่ากินแค่ไหนนะครับครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ร้านนี้เลยครับ ชื่อว่าอ่าอ่านไม่ออก เอาเป็นว่ามันอยู่พิกัดสายเส้นนี้แล้วกันนะครับ เอ่อ เส้นหลักที่จะเข้าไปถึงโครินโบะนะครับ ก็จะอยู่ทางฝั่งเลนซ้ายมือนะครับ ถ้าเราถ้าเราหันหน้าเข้าเข้าสู่โครินโบะนะครับ ก็ร้านนี้นะครับก็แนะนำมากๆเลย เพราะว่าหนึ่งคือเขาทำทำสดๆเลยทำต่อหน้าเราด้วยก็คือ จะมั่นใจเลยว่ามันสะอาดแน่ๆ เพราะว่าเราสามารถดูเวลาเขาทำได้อะไรอย่างงี้ได้ไหม แล้วก็รสรสชาติก็คือ โอ้ อร่อยครับ เหมือนเป็นแกงกะหรี่ของญี่ปุ่น real Japanese กะหรี่อะเคอรี่อ่ะเคอรี่อ่ะ เออ ต้องมาลองนะครับ ร้านนี้เลย ไป เดี๋ยวผมจะไปรอรอเขามานะครับ ที่นัดหมายกันไว้นะฮะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้า City Hall ครับ เราก็ได้เริ่มออกเดินแล้วนะครับ ผมได้เจอกับคณะนี่หมดเลยข้างหน้านี้ เป็นเอ่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัย Kanazawa นะครับ แล้วก็วันนี้เราจะไปกันหลายที่เลยครับ นี่เป็นแผนที่ครับ เห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวจะไปที่ไหนกันบ้าง เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ เพื่อนๆนะครับ ตอนแรกที่แรกที่เรามาถึงนะครับ ก็คือ Museum of Art นะครับ เข้าไป เดี๋ยวเราไปเข้าไปดูข้างในกันครับ กี้หลังจากที่เราได้ชมการแสดงไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อครับโอ้วันนี้ไปหลายที่เลย ก็เขาจะพาเราไปที่ Museum of Traditional Art and Crafts นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเอ่อพิพิธภัณฑ์เป็นยังไงครับ ก็คือว่ามันเป็น culture tour เนาะแล้วก็ทุกอย่างก็จะเป็น traditional ก็คือพวกเครื่องปั้นดินดินเผาต่างๆ ของโบราณและคือเมือง Kanazawa เนี่ยเป็นเมืองที่เอ่อค่อนข้างจะเก่าแก่ครับ มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากก็คือ เป็นเมืองที่ใหญ่หนึ่งในสี่สุดของญี่ปุ่นสมัยก่อนสมัยเอโดะครับ มันก็จะมีโตเอ่อเอโดะก็คือ Tokyo ปัจจุบันใช่ไหมมีเกียวโต มีโอซาก้า แล้วก็ Kanazawa เนี่ยครับก็เป็นเมืองสำคัญเมืองหนึ่ง แล้วก็เป็นเมืองที่ว่ารอดจากสงครามโลกมาได้ แบบไม่ได้ไม่ได้รับความผลกระทบมากก็เลยก็มีแบบพวกเนี้ยสืบทอดมากันเยอะก็เลยรักษาประเพณีของตัวเองไว้ได้อยู่พอสมควรนะครับ เราไปดูกันที่สถานีต่อไปนะครับ Museum of Traditional Art and Craft นะครับผม เพื่อนๆ ตอนนี้เราเรามาอยู่ที่อ่า Museum of Traditional Art แล้วก็ Craft แล้วนะครับ ตอนนี้เขาจะให้เราระบายสีครับกับอันนี้นะ ไปดูว่าฝีมือของแจ็คกี้จะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกัน เพื่อนๆ ผมจะอธิบายวิธีการวาดรูปนะครับ ก็คือมันจะเป็นอย่างเงี้ย เราก็จะเอาแม่พิมพ์มาป้ายไว้ตรงนี้ แล้วก็ระบายสีแต่ละสีไปนะครับ มันจะมีหลายหลายชุดเลย แล้วก็ค่อยๆระบายไปทีละสีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าพอเสร็จแล้วนะครับ มันจะสวยขนาดไหนครับ นี่ศิลปะไทม์ครับตอนนี้ ตอนนี้ผมก็เสร็จแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ต้องมา มาเป่ามา มาเป่าให้มันแห้งฮะ นี่ผลงานของผมครับ เขาตั้งชื่อนี้ว่าซากุระในฤดูหนาวนะครับ นี่ น่าประเมินค่าแล้วประมาณสิบล้านเยนได้ครับรูปนี้ เฮ้ย เสร็จแล้วครับ ผลงานมูลค่าสิบล้านเยนของผมอ่า นี่ครับ ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งครับที่ทำได้ก็ หลายคนก็ยัง วาดรูปอยู่ เดี๋ยวรอรอเขาวาดรูปเสร็จก่อน เรามาชื่นชมผลงานเราดีกว่า เอาละเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็เสร็จกิจกรรมวันนี้แล้วครับ ก็สรุปว่าวันนี้ก็ กระทรวงคล้ายๆแบบเป็นหน่วย วัฒนธรรมของเมืองอะไรเงี้ยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อที่ว่าอยากจะนำเสนอแล้วก็ เผยแพร่ วัฒนธรรมของ Kanazawa นะครับ ก็รู้สึกดีที่ว่าได้มาร่วม ก็วันนี้ก็มีสองกิจกรรมเนาะคือมี โชว์เต้นกิโมโนเกอิชาไม่กิโมโน เกอิชาเต้นแล้วก็มาวาดรูปตรงนี้นะ ก็ สนุกดีครับไม่ค่อยได้ไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนเลย ก็นะอันนี้ก็มาเที่ยวได้นี่ เขาชื่อว่า คากะยูเซนกิโมโนเซ็นเตอร์นะครับ นี่ใน ในที่เขาแสดงเกอิชาที่เกอิชามาเต้นนั่นน่ะก็ ถ่ายรูปมากไม่ได้จริงๆเขาห้ามถ่ายเลย <laughs> แต่ก็มีคนถ่ายหลายคนนะผมก็อยากจะถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอะไรเงี้ยก็ ถือว่าถ่ายได้พอประมาณหนึ่งก็ประมาณนั้นฮะก็รู้สึกว่า มัน มีความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นมากเลยแบบ การร้องเพลงเสียงเพลงแบบที่เขาเกาเอ่อเกาสายอะไรเครื่องดนตรีที่เป็นสายสักอย่างแบบให้อารมณ์แบบ มันหลุดไปในเกม Ghost of Tsushima เลยครับ ใช่แล้วก็นั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเมืองเมืองนี้นะครับ Kanazawa ก็ถ้ามีโอกาสนะครับเพื่อนๆได้มา Kanazawa ก็อยากจะแนะนำให้มาดูการแสดงที่เป็นประเพณีของเขามากเลย ก็ถ้าใครไม่รู้ก็ ก็ติดต่อนี่ครับขึ้นอินเสิร์ตมาปุ๊บ นี่ครับคือศูนย์ Art Museum ครับ เดี๋ยวเราเราเราจะแนบ เอ่อ map ไว้ข้างล่างนะครับ ก็ เผื่อใครสนใจอยากจะมานะครับ ก็ประมาณนี้ฮะโอเค สำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่าเย็นละ เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับหอพักแล้วนะครับ และวันนี้นะครับแจ็คก็ขอบคุณมากเลยตอนนี้รายการเรา หนึ่งพัน subscribe แล้วครับผม หนึ่งพัน subscribe แล้ว เย้ครับผม ทีนี้ ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ มาก ๆ เลยครับ ที่สนับสนุนครับรายการเรา JTT World นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กด Facebook Fanpage นะครับ JTT World Official นะครับผมสำหรับวันนี้ครับแจ็คก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันที่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย